เรื่อง ประสบการณ์อันแท้จริง โดย พลตำรวจโทชัยยง ปฏิพิมพาคม ปีใหม่พุทธศักราช 2528 นี้ ผมต้อนรับปีใหม่ด้วยการเป็นหวัดอย่างแรง รับประทานยาแก้หวัดจากคุณหมอแล้ว อาการหวัดก็ยังไม่ทุเลาขึ้นเลย ทุกครั้งที่เคยเป็นหวัดมักจะหายอย่างรวดเร็ว แต่คราวนี้สงสัยร่างกายจะมีการต้านทานน้อยไปกระมัง จนกระทั่งวันที่ 5 มกราคม 2528 นี้ ผมออกมายืนอยู่ที่บริเวณเฉลียงหน้าบ้าน ประมาณ 8 นาฬิกาเศษ ทันใดนั้นเองผมรู้สึกว่ามีอาการแน่นอย่างรุนแรงบริเวณหน้าอกด้านซ้าย ทำให้ไม่สามารถหายใจได้ตามปกติ การหายใจเริ่มติดขัดและมีระยะสั้นถี่ขึ้น ผมยังมีสติพอที่จะตะโกนเรียกภรรยาและบุตรสาว ซึ่งอยู่ในบริเวณบ้าน ให้ทราบว่า ผมหายใจไม่ออกแล้ว ในช่วงนี้ผมรู้สึกตัวว่าผมกำลังจะขาดใจ กว่าผมจะถูกนำส่งโรงพยาบาลได้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ 20 นาที นายแพทย์เวรรีบนำตัวผมที่กำลังคิดว่าจะขาดใจอยู่รอมร่อนั้น ไปที่ห้อง ICU ทันที ผมขอเรียนให้ท่านผู้อ่านทราบว่า นับตั้งแต่อาการหายใจเริ่มขัดข้องตอนที่อยู่ที่บ้านนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ลืมจากการเตือนของภรรยาก็คือการระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ให้มั่น ขอให้พระองค์ท่านมาช่วยด้วย ผมจับพระพุทธรูปที่คล้องคออยู่ประจำไว้ พร้อมตั้งจิตระลึกถึงพระองค์ ขอให้มาช่วยข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พุทโธ พุทโธ ผมพยายามใช้สติที่ยังมีเหลืออยู่ ระบายลมหายใจอย่างแรง ทั้งที่ลมหายใจของผมในขณะนั้น เหลืออยู่น้อยเหลือเกิน ความรู้สึกของผมในตอนนั้นจำได้ว่า มีคนเอาตัวผมลงนอนที่เตียง ผมได้แต่หลับตา ความรู้สึกเริ่มเลือนลาง มีแต่ความมืดอยู่ทั่วๆไป สติมีเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย แต่ในใจผมคิดว่า ยังต้องภาวนาพุทโธพุทโธ และระลึกถึงพระพุทธองค์อยู่ตลอดเวลา ในความมืดที่มีเพียงแสงสว่างเล็กน้อยเท่านั้น ผมได้มองเห็นภาพท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ มีฝูงอะไรฝูงหนึ่งเป็นจำนวนมากมาย จะเป็นสัตว์หรือเป็นคนก็มองไม่เห็นชัด กำลังถูกต้อนให้เดินไปข้างหน้าอย่างรีบเร่ง ผมเริ่มภาวนาพุทโธถี่ขึ้น พร้อมขอให้พระพุทธองค์ได้ทรงพระกรุณามาช่วยข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด จิตผมแน่วแน่พุ่งไปที่พระองค์ท่านทันที เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ในทันใดนั้นเองความมืดที่กำลังมืดสลัวสลัวอยู่นั้น ค่อยๆจางหายไปทีละน้อยทีละน้อย ภาพต่างๆหายไปทันที มีแต่ความสว่างขึ้นทุกที่ ผมรู้สึกตัวขึ้นทันทีว่า อาการหายใจขัดๆและระยะสั้นถี่ๆนั้น ค่อยๆขยายช่วงการหายใจออกไปมากขึ้นมากขึ้น ผมลืมตามองก็เห็นมีผู้คนญาติมิตรมายืนอยู่ในบริเวณนั้นหลายคน แต่ที่ตัวผมมีสายยางระโยงระยาง ระเกะระกะไปหมด นับตั้งแต่ข้อมือขึ้นไป แม้แต่ในปากผมก็มีท่ออะไรไม่ทราบมาอุดเอาไว้พูดไม่ได้ นานๆจะมีพยาบาลมาดูดเสมหะน้ำลายให้ครั้งหนึ่ง ผมได้ทราบต่อมาว่าภายหลังจากที่นายแพทย์รับตัวผมเข้าห้อง ICU และก็ได้ทำตามกรรมวิธีของแพทย์ทุกกรณี เท่าที่พึงจะกระทำได้ ก็ได้ยินเสียงนายแพทย์ท่านหนึ่งบ่นเปรยๆว่า ควรจะนำตัวผมมาให้เร็วกว่านี้อีก เพราะเท่าที่ได้รู้มานี้ รู้สึกจะช้าไปแล้ว ความหวังมีเพียงประมาณ 10% เท่านั้น จากคำบอกเล่าเพิ่มเติมต่อมาว่าบุตรสาวของผมคนหนึ่ง ไม่ได้รับทราบการชี้แจงจากนายแพทย์แล้ว ก็ตกใจจึงรีบไปหาเพื่อนหญิงคนหนึ่งที่รู้จักกัน ให้ช่วยไปหาคุณพ่อ ซึ่งเป็นบุคคลที่ได้ประพฤติและปฏิบัติในทางธรรมมานานแล้ว เป็นการปฏิบัติแบบจิตในธรรม และเพื่อนหญิงของลูกสาวผมนั้นก็ได้ร่วมการปฏิบัติด้วย คุณพ่อมีสานุศิษย์ที่ได้ร่วมปฏิบัติธรรมอยู่มากพอสมควร โดยถือสัจจะและการประกอบกุศลเป็นเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะสร้างบารมีต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง หลังจากที่บุตรสาวผมได้เรียนชี้แจงถึงอาการป่วยของผมที่เป็นอยู่นั้น ให้คุณพ่อได้รับทราบแล้ว บุตรสาวผมก็ถามคุณพ่อว่าอาการของผมจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะนายแพทย์บอกว่ามีความหวังเพียง 10% เท่านั้น คุณพ่อได้ใช้เวลาในการปฏิบัติจิตเพียงเล็กน้อย หลังจากที่อ่านชื่อผมในกระดาษที่บุตรสาวผมได้เขียนบอกให้ ท่านอ่านว่าผมมีชื่อเรียงเสียงไร จากนั้นคุณพ่อก็บอกบุตรสาวผมให้ทราบว่า พ่อของคุณไม่เป็นไรหรอก รับรองว่าไม่ตายอย่างเด็ดขาด อาการจะทุเลาภายใน7วัน ขอให้สบายใจได้ ผมทราบเพิ่มเติมจากภรรยาและญาติมิตรว่า หลังจากที่บุตรสาวผมได้กลับจากบ้านคุณพ่อ และได้มาบอกให้ภรรยาและญาติๆได้ทราบว่า ผมคงไม่เป็นไร แต่บุตรสาวผมก็ไม่ได้บอกเหตุผลให้ทราบ จากนั้นปรากฏว่าผมมีสติดีขึ้นตลอดเวลา ทักทายกับคนที่มาเยี่ยมด้วยการจับมือแทบทุกคน ซึ่งยังความประหลาดใจให้แก่ญาติมิตรทั่วไปว่า คนขนาดอยู่ห้อง ICU ยังอุตส่าห์มีแก่ใจจับมือทักทาย แทนการพูด เพราะว่ามีท่อยางคับอยู่ในปาก บางคนบอกว่าผมจับมืออย่างแรงเสียด้วย สร้างความแปลกใจให้แก่ผู้มาเยี่ยมไม่ใช่น้อย คนกำลังจะตายทำไมเกิดอภินิหารขึ้นมาได้อย่างฉับพลันทันทีก็ไม่ทราบ ในระหว่างที่อยู่ในห้อง ICU 3 วันนี้ มีนิมิตแปลกประหลาดขึ้นหลายๆเรื่อง บางครั้งผมเห็นตัวผมเข้าไปในบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง โดยการขี่รถจักรยานคันเล็กๆ ห้องแรกที่ผมเข้าไป พบเด็กๆเป็นจำนวนมาก กำลังขี่จักรยานแบบเดียวกับผม พอผมขี่เข้าไป พวกเด็กที่กำลังขี่จักรยาน ก็กรูกันเข้ามาห้อมล้อมตัวผมทันที พอเข้ามาใกล้ ผมมองเห็นเด็กๆนี้ หน้าตาเป็นเด็ก แต่ก้นกลับกลายเป็นสุนัข ใช้เท้าถีบจักรยานอย่างคล่องแคล่ว ผมตกใจ เพราะไม่รู้ว่าจะมาดีหรือมาร้าย ผมภาวนาพุทโธขึ้นทันที ในทันใดนั่นเอง จักรยานฝูงนั้น ก็แปรรูปขบวน ถอยห่างจากผมไปอย่างฉับพลัน ผมภาวนาพุทโธไปอีก ฝูงจักรยานก็แหวกออกเป็นช่อง ให้ผมขี่จักรยานออกไปได้อย่างสะดวก พอพ้นห้องนี้มาได้ ผมก็ต้องพบกับบุคคลรูปร่างสูงใหญ่อีกหลายคน ซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่ง พยายามที่จะขัดขวางผมไม่ให้ออกจากห้องนี้ไป ผมสะบัดให้หลุดจากการเข้ามาจับ พลางวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับไม่ลืมภาวนาพุทโธ ผมหลุดออกมาได้ตามเคย คราวนี้มาถึงอีกห้องหนึ่ง มีผู้หญิงรูปร่างสูงใหญ่ นอนขวางประตูทางออกไว้ โดยกางขาที่ยาวทั้งสองข้าง ผมจำได้ว่าขอทางออกแต่โดยดี ผู้หญิงคนนี้ก็ยอม แต่พอผมข้ามไประหว่างขาที่ยาวใหญ่ทอดไปนั้น ทันใดนั้นเอง ขาที่ยาวใหญ่ทั้งสองข้าง ก็หนีบขาผมทั้งสองโดยฉับพลัน ผมพยายามดิ้นจนสุดแรงก็ไม่ออก ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ ขาก็ยิ่งหนีบแรงขึ้นทุกที เหมือนเป็นคีมเหล็กมาหนีบไว้ ผมได้แต่นึกถึงบารมีของพระพุทธองค์ ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดมาช่วยผมอีกครั้งหนึ่ง สักครู่หนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ผมรู้สึกว่าขาทั้งสองที่ถูกหนีบไว้นั้น ได้ผ่อนคลายออกทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งห่างออกไป ผมรีบถอนขาทั้งสองข้างออกทันที พร้อมกับวิ่งออกจากห้องไปโดยมิชักช้า มองเห็นที่ข้างหน้ามีแสงสว่างจ้าอยู่ เป็นทางออกที่ผมจะไปได้อย่างไม่มีปัญหา เป็นนิมิตแปลกๆที่เกิดขึ้นกับผมในช่วงนั้น จากนั้นผมไปรักษาตัวอยู่อีก6วัน นายแพทย์ก็บอกให้ออกจากโรงพยาบาลได้ ประมาณ9วันที่ผมอยู่ในโรงพยาบาล นับว่าเป็นระยะเวลาใกล้เคียงกับที่คุณพ่อได้ประมาณไว้ น้ำหนักลดไป7กิโล เดินไม่ได้ เพราะมีโรคปวดข้อเข่าอยู่เดิมบ้างแล้ว ผมกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านประมาณ20วันเศษ นายแพทย์ห้ามขึ้นบันได เพราะเป็นของแสลงกับโรคที่ผมเป็นอยู่ ต่อมาวันที่5กุมภาพันธ์ ปี28 พอร่างกายผมทุเลาจากการเพลียบ้างแล้ว ผมก็ได้ให้บุตรสาวและเพื่อนหญิงคนนั้น พาผมไปพบคุณพ่อ และก็ได้รับความกรุณาให้รักษาเพิ่มเติม การรักษานี้คุณพ่อได้ใช้พลังปราณในตัวของคุณพ่อ มาถ่ายทอดให้ตามวิธีการ เริ่มแต่การถ่ายทอดพลังปราณไปที่ขาทั้งสองข้างที่ไม่มีแรงเดิน จนกระทั่งมาถึงการนวดหัวใจ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นความจริง ทุกครั้งที่คุณพ่อถ่ายทอดพลังให้กับผม แทบทุกครั้งมักจะมีความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วๆร่างกาย มีเหงื่อซึมออกมา ทั้งๆที่พัดลมบนเพดานห้องกำลังพัดกระหึ่มอยู่ แต่ก็เป็นความจริง และทุกครั้งที่คุณพ่อแผ่พลังปราณไปนวดหัวใจผมครั้งไร ผมเกิดความรู้สึกขึ้นทันทีว่า หัวใจของผมดิ้นไปดิ้นมาได้ ทั้งๆที่มือของคุณพ่อเพียงได้แต่วางแปะไว้บนบริเวณหน้าอกเท่านั้น สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมผมจะต้องมีการหลับทุกครั้ง และก่อนที่จะตื่นจะต้องมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกครั้งเช่นเดียวกัน ครั้งแรกในขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ ผมจำได้ว่าเหมือนมีใครใช้นิ้วสองนิ้วมาทิ่มซี่โครงแรงพอสมควร พอผมตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าคุณพ่อกำลังหัวเราะ พร้อมกับบอกว่าหลับได้30นาทีพอดี บางครั้งผมต้องตื่นเพราะมีใครไม่ทราบมาผลักให้ผมตกจากท้องร่องซึ่งสูงชัน ผมยังจำหน้าไอ้หมอที่ผลักผมได้อย่างชัดเจน พอผมตกใจตื่นถามคุณพ่อว่าไม่รู้มีใครมาแกล้งผลัก คุณพ่อได้แต่ยิ้มเช่นเคย พร้อมกับบอกว่าคราวนี้นอนหลับได้1ชั่วโมงพอดี จนบัดนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร และทำไมถึงเกิดขึ้นกับผมอย่างไรก็ไม่ทราบ มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่คุณพ่อกำลังถ่ายทอดพลังปราณไปที่หัวใจของผม โดยปกติผมต้องนอนเหยียดยาวไปพร้อมกับหลับตา สักครู่เดียวเท่านั้น ผมรู้สึกว่า เหมือนกับมีใครเอาขนไก่อันเล็กๆมาปัดอยู่ที่บริเวณหน้าของผม ปัดไปมาที่คางบ้างหน้าผากบ้างแก้มบ้าง ปัดอยู่ประมาณเกือบ1นาที พอหลังจากผมตื่นผมก็ถามบุตรสาวที่นั่งเป็นเพื่อนอยู่ด้วยว่ามีใครเอาขนไก่มาปัดที่หน้าผมบ้าง บุตรสาวบอกว่าไม่เห็นมีใคร มีแต่คุณพ่อกำลังเอามือจับอยู่ที่หน้าอกผมเท่านั้น ครั้นถามคุณพ่อก็ได้รับคำตอบสั้นๆว่าเป็นเรื่องของลมปราณฟังแล้วก็แปลกดีเหมือนกัน ผมมารับการรักษาจากคุณพ่ออีกหลายๆครั้ง ก็รู้สึกว่าอาการที่ผมเดินกระย่องกระแย่งต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวเดินด้วยนั้น เริ่มสบายขึ้นพอสมควรที่สำคัญ ขาผมที่เคยนั่งพับเพียบไม่ได้นั้นบัดนี้สามารถนั่งพับเพียบได้และขัดสมาธิได้สบายแล้ว ส่วนหัวใจนั้นทำงานได้ตามปกติ ผมเคยได้ยินคุณพ่อบอกว่า มองเห็นหัวใจของผมสีแดงสดใสดีแล้ว ครับไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยเพียงแต่อาศัยการถ่ายทอดพลังปราณจากตัวของคุณพ่อเข้ามาในร่างกายของผมเท่านั้น เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นความจริงก็เกิดเป็นความจริงขึ้นมาได้ ผมคิดว่าในโลกเรานี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์และสิ่งเร้นลับรวมทั้งพลังต่างๆยังแฝงตัวอยู่ในโลกและจักรวาลทั้งหลายไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องทางพลังจิต ผมเชื่อว่าสามารถที่จะกระทำสิ่งที่โดยปกติแล้วจะทำไม่ได้ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างน่ามหัศจรรย์ที่สุด เรื่องราวต่างๆนี้เป็นประสบการณ์อันแท้จริงที่ผมได้ประสบมาด้วยตนเองโดยไม่ได้มีเรื่องอันเป็นเท็จแต่ประการใดทั้งสิ้นสำหรับบุคคลที่ผมเรียกว่าคุณพ่อ ครั้งหนึ่งเคยมีการเรียบเรียงชีวประวัติในนิตยสารบางกอกมาแล้ว ท่านผู้อ่านท่านใดสนใจโปรดค้นคว้าเอาเองนะครับ ณ วาระนี้ข้าพระพุทธเจ้าระลึกถึงองค์พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ทรงแจกพระธรรมอันล้ำเลิศโดยตรัสรู้โดยพระองค์เองแก่มหาชน ปราศจากความปรารถนาผลตอบแทน เพื่อจะให้พสกนิกรทั้งหลายได้ล่วงพ้นจากวัฏฏะสงสาร ด้วยน้ำพระทัยอันบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าพระองค์จะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานมานานนับพันปีแล้วก็ตาม แต่พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระกรุณาธิคุณ ยังคงแผ่ไพศาลอยู่ทั่วจักรวาล ครั้งหนึ่งเมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ประสบเคราะห์กรรมจากโรคร้ายมาเบียดเบียนอย่างแรงใกล้จะถึงแก่ชีวิต พระองค์ได้ทรงพระกรุณาช่วยชีวิตของข้าพระพุทธเจ้าไว้ ซึ่งพระกรุณาธิคุณนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอรำลึกถึงองค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยจะขอยึดไว้เป็นสรณะที่พึ่งชั่วชีวิต ไม่มีที่พึ่งอันใดจะยิ่งกว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ